สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับช่องยุ้ยพระบ้านนะ และพระบ้านทั่วทิศเพชรพิจิตรจัดให้บายยุ้ยเบอร์โทรแล้วก็ดีไลน์ 095-467-8770 นะคะ วันนี้นะหนูมาบ่ายๆเลยนะคะ พี่ๆนะก็พระมีหลากหลายรายการนะคะ บางรายการไม่ทราบที่น้องใส่ไม่ทราบที่นะคะ วันนี้ขออนุญาต ไปกันไวนิดนึงนะคะ พี่ๆขาก็จะเป็น รายการแรกนะคะก็จะเป็นช้างนะคะพี่นะเป็นช้างเป็นเนื้อสำริดนะคะ ช้างเนื้อสำริดนะคะนี่ โอ้โหเอา700นะคะพี่นะเป็นพระราคาเบาๆนะคะพี่นะนี่ ตอนนี้พี่ๆ FC นะคะหายไปไหนกันหมดนะคะพี่นะ <laughs> หายไปไหนกันหมดนะน่าจะหมดเงินกับช่วงปีใหม่กันนะคะอันนี้เข้าใจได้นะคะยังไงก็อย่าลืมแวะมาทักทายอุดหนุนน้องยุ้ยนะคะพี่นะรายการถัดมานะคะเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะเนื้ออัปปาก้านะคะรายการนี้เอา 1,200 บาทนะคะพี่นะเดี๋ยวสักครู่นะคะหนู ย้ายห้องไลฟ์นะคะพี่นะย้ายห้องไลฟ์นะหนูก็เลยขออนุญาตปรับไฟนิดนึงนะคะ เดี๋ยววันนี้มีอีกคลิปหนึ่งนะพี่นะเย็นๆนะคะนี่รายการนี้เอา 1,200 นะคะพี่นะเป็นเนื้ออัปปาก้านะคะออกปี 11 นะคะพี่ด้านหลังยัน8นะคะพื้นผิวเรียบตึงนะคะพี่ขาสวยๆแบบนี้นะคะอยู่ในกรอบพลาสติกนะคะอยู่ในกรอบพลาสติกนะคะ เลี่ยมกรอบให้แล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับรายการเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะรายการถัดมานะคะเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะพี่นะเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ นี่รายการนี้อยู่ในกรอบพลาสติกเก่าๆแบบนี้นะคะน้องยุ้ยเอา750นะคะพี่นะรวมส่งนะคะ750 บาทนะ ถัดมานะคะก็จะเป็นแร่บางไผ่นะคะเอา 1,200 นะพระที่หนูเปิดไปนะพี่นะบางท่านนะคะก็มีต่อรองกันเข้ามานะก็สนใจลองต่อรองเข้ามานะพี่นะแต่อันนี้หนูเปิดราคาเบาๆนะคะเอา 1,200 บาทนะคะแร่บางไผ่นะเลี่ยมกรอบให้แล้วเรียบร้อยนะคะ BBFC ค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นพระนะคะหลวงปู่ทวดนะคะหลวงปู่ทวดนะ หลวงปู่ทวดรายการนี้นะคะหนูเอา900นะหนูดูผิดหรือเปล่าหนูก็ไม่แน่ใจนะบอกตรงรายการนี้หนูจำทุนไม่ได้นะคะหนูเอา900แล้วกันเนาะ เดี๋ยวสักครู่นะพี่นะหนูมาดูแล้วนะพี่นะ ได้ 1,200 แล้วกันนะพี่นะ 1,200 นะคะ นี่คาบนะ ขี้ตะกันขึ้นอยู่เต็มองค์พระเลยนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นหลวงพ่อกวยนะคะ รายการนี้เป็นพระเนื้ออัลปาก้านะคะ หลวงพ่อกวยเอา 1,500 บาทนะคะ พี่นะ เหรียญหลวงพ่อกวยสวยๆแบบนี้นะคะ เนื้ออัลปาก้านะ นี่ตัวหนังสือนะ เป็นแท่งโคมนะคะ สวยงามเลยทีเดียวนะคะ เลี่ยมกรอบให้แล้วเช่นเดียวกันนะคะ กันเหงื่อกันน้ำเป็นอย่างดีนะคะ พี่ค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นหลวงพ่อเดิมนะคะ รายการนี้นะคะ เอา 800 นะพี่นะ เหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ เป็นคล้ายเนื้อเงินนะพี่นะ คล้ายเนื้อเงินนะคะ นี่ เอา 800 นะคะ น่าจะเป็นกระไหลนะคะ น่าจะเป็นกระไหลเงินนะ นี่ลายธงชาตินะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นหลวงพ่อ วัดหนองกระโดนนะพี่นะ หลวงพ่อวัดหนองกระโดนนะคะ นี่ออกปี 7 ไม่แน่ใจนะพี่นะ ปี 7 อะไรนะ หลวงพ่อจานนะพี่นะ วัดหนองกระโดนนะคะ นะสักครู่นะคะ หลวงพ่อพวงนะพี่นะ วัดหนองกระโดนนะคะ 2470 นะคะ พี่นะ นี่รายการนี้หนูเอา 800 นะคะ พี่นะ หลวงพ่อพวงนะคะ พูดชื่อพระผิดต้องขอประทานอภัยนะคะ พุทธซ้อนนะคะ พี่นะ พุทธซ้อนนะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ นี่แล้วก็พระครูวิสัยทิมนะคะ รายการนี้เอา 1,200 บาทนะคะ เป็นพระหน้าเนื้อ เนื้ออัปปาก้านะคะพี่นะ ออกปี 09 นะคะ นี่นะ เหรียญคมๆลึกๆสวยๆแบบนี้นั้นนะคะ ก็เป็นออกนะคะ เป็นที่ระลึกนะคะ แด่ผู้อุปการะนะคะ งานเดือน 5 นะคะ ทุกปีนะคะ ออกปี 09 นะคะ พี่ๆขาออกปี 09 นะ นี่หลวงพ่อทวดนะคะ เอา 1,200 บาทนะคะ ราคาเบาๆนะคะ ถัดมานะคะ ก็จะเป็น ชินราชนะพี่นะ ชินราชอินโดจีนนะคะ พระชินราชนะคะ รายการนี้ชินราชนะคะ หนูเอา 1,500 บาทนะคะ พี่ๆนะ 1,500 บาทนะคะ ถัดมานะคะ ก็จะเป็น พังประการนะ ปิดตาพังประการนะคะ ปิดตาพังประการนี่เอา 1,300 บาทนะคะ พี่ๆขา 1,300 นะ พระปิดตาพังประการนะคะ รายการถัดมานะคะ ก็จะเป็น โอ้โห ขี่ปลานะคะ พี่นะ ขี่ปลา ขี่ปลารายการนี้นะคะ เอา 1,000 บาทนะคะ หลวงพ่อปานขี่ปลานะคะ ถัดมานะคะเป็นกองหรือตะโพนนะหนูไม่แน่ใจว่าเป็นที่ไหนนะพี่นะนี่มีรอยจานด้วยนะคะ เอา 1,500 บาทนะคะเอา 1,500 บาทนะนี่ รายการถัดมานะคะก็จะเป็นหลวงพ่อเงินนะคะพี่นะ รายการนี้นะคะนี่เป็นเหรียญขวัญถุงหลวงพ่อเงินนะคะผิวเนื้อนวะนะไฟวิ้งวิ้งแบบนี้เลยนะผิวลุ้งนะคะพี่ๆนะด้านหลังเป็นขวัญถุงนะคะขวัญถุงนะกรอบเนี่ยเป็นลักษณะเป็นเหมือนเงินสตางค์นะพี่นะเหรียญเขาเรียกอะไร เหรียญสตางค์เนาะเหรียญสตางค์เนาะ ไม่ลอกนะพี่นะไม่ลอกนะแต่ไม่ใช่ทองคำแท้นะคะเลี่ยมกรอบนะ หนูเอา 2,000 นะคะพี่นะเหรียญหลวงพ่อเงินรายการนี้นะคะรับรองว่าไม่ลอกไม่ดำนะคะพี่นะ รายการถัดมานะคะก็กรอบเหมือนกันนะพี่นะเป็นเหรียญสตางค์นะพี่นะเป็นเหรียญสตางค์นะ ไม่ลอกนะคะไม่ลอกนะ นี่ หลวงปู่เอี่ยมนะ หลวงปู่เอี่ยมรายการนี้เอา 1,900 บาทนะคะผิวไฟวิ้งวิ้งสวยๆแบบนี้เลยนะคะ มาถัดมานะคะก็ รายการสุดท้ายนะคะสำหรับ EP นี้นะคะก็จะเป็น หลวงพ่อแดงนะคะพี่นะวัดเขาบันไดอิฐนะคะออกปี 17นะคะหลวงพ่อแดงนะคะ นี่ เหรียญหลวงพ่อแดงรายการนี้เอา850นะคะพี่ขา850นะคะเลี่ยมกรอบแบบนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะพี่นะช่วงเย็นๆนะคะแล้วช่วงเย็นๆนะมืดๆนะเดี๋ยวหนูมาอีกหนึ่งคลิปนะคะสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันนะพี่นะจะได้ไม่พลาดพระบ้านสวยๆราคาเบาๆจากช่องน้องยุ้ยเองสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ